เราเปิดประเทศเราเป็น จุดรับนักท่องเที่ยวแบบแซนด์บ็อกซ์ด้วยนะครับ ที่เกาะเสม็ด นะครับ เราก็มีมาตรการในการป้องกันตามที่สาธารณสุข
แล้วก็ตั้งกันอย่างนี้ถาวรเลยเหรอ
ไม่ค่ะเก็บ
เก็บตอนไหน
ให้ทันถึงธรรมชาติเลยก็คือว่าตอนเช้า
เราเปิดประเทศเราเป็น จุดรับนักท่องเที่ยวแบบแซนด์บ็อกซ์ด้วยนะครับ ที่เกาะเสม็ด นะครับ เราก็มีมาตรการในการป้องกันตามที่สาธารณสุขเขา ให้เราทำทุกอย่างนะครับ เราฉีดวัคซีนครบ 100% แล้วทั้งเกาะนะครับ ที่เพที่เป็น ที่ลง ท่าข้ามเรือไป เราก็ฉีดไปแล้ว 60-70% นะครับ เราก็พยายามป้องกันเต็มที่ แต่ทุกคนต้องช่วยกันป้องกันตัวเองด้วยครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ รีบไปฉีดวัคซีนกันนะครับ แล้วก็ ป้องกันตัวเองอย่างมีวินัยเต็มที่ครับ เราจะรอดจาก โรคร้ายนี้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ